แปดลักษณะของคนฉลาดนะคะ ข้อที่หนึ่งฝึกเป็นคนนิ่งๆ พูดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ข้อสองฝึกเป็นคนสบายๆนะคะ อย่ายึดติดกับความสมบูรณ์แบบนะคะ ข้อสามฝึกให้พ้นจากทาสของเงินนะคะ ให้ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงนะคะ ไม่ฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะคะ ข้อที่สี่ฝึกเข้าใจธรรมชาตินะคะ เรื่องเกี่ยวกับเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ข้อที่ห้าฝึกมองตัวเองให้เล็กนะคะ จงเป็นคนธรรมดาอย่าให้ความสำคัญกับตนเองมากเกินไปนะคะ ข้อที่หกก็คือ ฝึกเข้าใจว่าการนินทาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ข้อเจ็ดฝึกให้ตนเองเสียสละและยอมเสียเปรียบคนอื่นบ้าง เพื่อที่จะลดความขัดแย้งนะคะ ข้อที่แปดก็คือฝึกฝนมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะคะ ทั้งหมดมีแปดข้อนะคะ ถึงจะเป็นคนฉลาดแล้วก็มีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ